หลากแม่งดิ
พี่มองเห็นผมปะ <laughs> พี่มอง
ไหนวะเออมึงอยู่ไหนวะ
อยู่ในร้านเนี่ย
ไหนนะ
เนี่ยนั่งตรงกลางเนี่ย
เยอะ ไอ้เหี้ยโคตรเนียนเลยสุดไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยดำไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโคตรเนียนเลยตอนแรกก็มองเห็นหรอกเห็นมันจุดขาวๆไอ้เหี้ย ทำเหี้ยนะ
แต่งตัวอยู่ พี่หาผมอะแล้วพี่มาดูผมแต่งตัวยังไงอะ พี่ขำไปวันนั้นแน่นอนที่
มันอยู่ไหนเลยไอ้เหี้ย
บ้านที่หนึ่ง
โอ้ยไอ้เหี้ย ไอ้สัสโอ้โหไอ้เหี้ยบอลมันเข้ามาดูแม่งเลย
ไปหนึ่งไปหนึ่งกูเล่นอันนี้อยู่
โอ้โหไอ้สัส แม่งแต่งเป็นเฟรมทวิตเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งแต่งเป็นเฟรมทวิตเลย ไอ้สัสอย่างเหี้ย เราแม่งวิ่งทันนารูโตะเลยนะ โคตรเหี้ยเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โคตรแพงเลยไอ้เหี้ยแต่เดียวมัน
พี่โด
เฮ้ย
แคนนอนบอลเหี้ย ไอ้เหี้ยพี่โดอยู่ไหนวะ
กูเจอตัวเองด้วย
ไหน
อ่ะ แคนนอนบอล
ลองไปกำลังไป
อะไรวะ
แคนนอนบอลเหี้ย
อาเกะ
แคนนอน
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเนสโก้ไอ้เหี้ยมึงดูเนสโก้ดิ ไอ้เนสโก้
นี่จิก โอ้ยมันหายวะเดี๋ยว
มารอบอท
กูหลุดมาตีมเป็นเทนละ
ไอ้ทอยมึงมาดูกูดิ
ไอ้พี่โดไอ้เหี้ยมีร่างอัลติเมทด้วย
ไอ้
อัลติเมท
ไอ้เหี้ยลังก็ดูเบียดอย่างเหี้ย ลังดูเป็นโคตรเหี้ยเลย ไอ้สัตว์น่าเกลียดเลย
แบบนะ
ไอ้สัตว์เล่นไปเล่นมาแม่งฆ่ากูเพลเป็นอะไรเหี้ย
ไอ้เหี้ยลิวนาร์ดเอ็กไอ้เหี้ย
งง ไอ้กินนี่แม่งพิมพ์อะไรของแม่งวะอเมริกาเหี้ยอะไร
พี่โด
โมนิก้า ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยไอ้เหี้ยบอลมึงดูดิวะ
ไอ้บอลอยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยบอลไปไหนเนี่ย